ผลงานในนิทรรศการครั้งนี้นะครับจะเป็นการรวบรวม งานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงาน drawing งานเพ้นสีน้ำ และก็งานองค์ประกอบศิลป์ต่างๆนะครับผมและโดยเฉพาะงานที่ เกี่ยวกับงานไทยประเพณีซึ่งเป็นงานลักษณะเฉพาะที่ผมได้ทำมานะครับวิถีชีวิตชาวบ้าน งานเวียนเทียนงานต่างๆที่ว่าได้ทำสะสมกันมาไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะครับ ตอนนี้ ก็สามารถที่จะรวบรวมงานตั้งแต่ ปี 2530 จนถึงปี 2555 นะก็ได้พอสมควรนะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึง วิธีการหรือว่าแนวทางหรือว่าวิธีคิดอะไรบางอย่างซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งลงตัวและไม่ลงตัวเนี่ยนะครับผม เพื่อที่จะให้ ผู้ที่สนใจศึกษาหรือผู้ที่ติดตามเนี่ย ได้รับชม